สวัสดีครับเพจ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับ ผมอยู่ที่หลังเวทีแล้วนะครับวันนี้แสดงที่ บ้านธนบุรีครับวัดสุวรรณิครีนะครับบ้านธนบุรีอำเภอ กำมะลาไสยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุม กินข้าวกับก้อยเห็ดขมเฮ็ดเอียงอยู่ครับผม พี่น้องแฟนคลับทุกบ้านทุกชมรมนะครับ วันนี้ผม ได้นอนช่วงประมาณบ่ายโมงเนี่ยเที่ยงหรือบ่ายโมงนี่แหละครับ ประมาณบ่ายโมงครับก็เพิ่งตื่น ก็จังสิเป็นหวัดนี่แหละ อย่าว่าแจ็คพอตอีกเด้อ เหมือนตาแดงๆเหมือนจะเป็นหวัด ใครก็อย่าเฝ้าเขามาไกลเด้อ สวัสดีพี่ต้นตาลครับผมขอบคุณดาวทุกดวงนะครับทั้ง423ดวง ดาวมารัวๆครับ อันนี้ล่อเพิ่น มื้อนี้มีลำถวายครับ ก็สิได้แต่งหน้าเอง มื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นสิไปลำถวายครับ ทักทายยามเย็นนะครับทุกๆคนครับ วันนี้มานะครับมาเจอกัน สวัสดีครับบอสครับ แวะมาทักทายซื่อๆครับนิดเดียว